และนี่คือ 5 ของเล่นจากร้านทุกอย่าง 10 บาทครับ ทุกชิ้น 10 บาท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 หมดเลยครับ จากร้านสตรอเบอรี่ขับนั่นเอง เอาละครับมาดูกันครับว่าของเล่น 10 บาทนั้นจะเล่นได้จริง ๆ หรือเปล่า
555INFINITY
อะไรที่ทำให้เราสนุกได้ นั่นเรียกว่าของเล่นได้หมดเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ใช่แล้วครับวันนี้ครับ 50 บาทครับคือต้นทุนของวิดีโอนี้ครับ เพราะของเล่น 5 ชิ้นที่ผมนำมาได้จากร้านทุกอย่าง 10 บาท ซึ่งทุกชิ้น 10 บาทจริงๆนะครับ ไม่ใช่จากร้านทุกอย่าง 20 ที่แบบเฮ้ยชิ้นนี้ 49 ชิ้นนี้ 69 ไม่มีทั้งหมดเนี่ย 10 บาททั้งหมดเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างเล่นอะไรเป็นยังไง เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมเรียงลำดับตามที่ผมชอบเอามากสุดไว้หลังสุดเลยแล้วกันนะครับเรามาดูกันครับว่า 5 ชิ้นในวันนี้มีอะไรบ้างครับสมาร์ทโฟน นี่ครับสมาร์ทโฟนครับมาแกะกันดูโอ้โหถุงเก่าจัง <laughs> นี่ครับสดๆร้อนๆโอ้โหนี่ผมโดนของมือสองเลยครับเนี่ยไม่เป็นไรแค่10 บาทครับ วิธีการเล่นต้องใส่ถ่านก่อนไหมมีถ่านไหม ไม่มีถ่านมาให้ใช้ถ่าน 3A 3 ก้อนงามไส้ ไม่มี เดี๋ยวผมขอหาถ่านมาใส่ก่อนนะครับมาโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคนที่แอบเปลืองนิดนึงครับไอตัวของอ่ะ10 บาทจริงครับแต่ค่าถ่าน เฮ้ยตกใจ สมาร์ทโฟนแมวครับ นี่แตะได้จริงปะเนี่ย เฮ้ย10 บาทเหรอครับเนี่ย เฮ้ยสมาร์ทโฟนจริงครับ แตะได้เลยอ่ะ
人之初，性本乌鸦喝水。
ฮะภาษาอะไร ว้าว เฮ้ยมันคือสมาร์ทโฟนจริงๆครับ เฮ้ยแล้วมีไฟข้างบนด้วยเหรอไฟเปิดปิดยังไงเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เหลือเชื่อครับ10 บาททำได้ขนาดนี้เลยเหรอครับอ่ะอย่างน้อยนะครับคือด้านข้างกดปุ่มไม่ได้นะครับตัวนี้กดทุกมีเสียงหมดเลยและสัมผัสได้จริงที่สำคัญเปิดไฟได้จริงดูไฟตัวนี้ครับ ดูดิ เนี่ยแต่ที่รูปหลอดไฟ ไป
人之初，性本善，
นี่ระดับเสียงใช่ไหม
性相近，习相远。
ระดับเสียงเฮ้ย
口不教，性乃迁。教之道，贵以专。
โอ้ เหลือเชื่อครับ
昔孟母，
เกินราคา
择邻。
จริง เนี่ยดนตรีถ้าจิ้มที่แมวเป็นเสียงแมว นี่เสียงดนตรี เฮ้ย โทรศัพท์เข้า อะไรอย่างงี้ หรือว่าได้ไหมไม่ได้เฮ้ยเจ๋งผมตกใจตรงที่เนี่ยเปิดไฟได้จริงเนี่ยครับเฮ้ยแล้วสัมผัสได้จริงแค่แตะเฉยๆเฮ้ย
乌鸦喝水。
ตอนแรกผมนึกว่าเอาละใส่ถ่าน3ก้อนกดมีเสียงเฉยๆครับไม่ใช่ครับปรากฏว่ามันสัมผัสได้จริงเหมือนของจริงแล้วก็แบบเปิดไฟเอ้ยโอ้โห10บาทเกินตัวครับแต่มันก็ไม่10บาทจริงเพราะค่าถ่าน <laughs> ก็ต้องใช้พอสมควรแหละนะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับเฮ้ยแต่ไม่น่าเชื่อครับว่าแค่ตัวสมาร์ทโฟนเปล่าๆของเราอันนี้ราคา10บาทครับสุดยอดเฮ้ยบ้าน่ะชิ้นแรกก็ประทับใจแล้วครับเอาละนี่ครับชิ้นที่1นะครับนี่ชิ้นแรกเท่านั้นนะครับไปดูชิ้นที่2กันดีกว่าครับ ดาบ JD 9ยอดเป็นจะดาบหรือจะมีดดีมันสั้นๆนะครับแต่มันเป็นแบบ JD 9ยอดครับ นี่สีทองอร่ามครับเห็นอย่างนี้คิดว่าเป็นทองปลอมใช่ไหมครับถูกต้องครับเพื่อนๆคิดถูกแล้วครับ <laughs> ทองชุบทองชุบแค่เป็นสีทองเฉยๆนะครับมันเป็นพลาสติกนะเราลองกินแล้วไม่จ่ายกันดีกว่าครับเฮ้ยอะไรกินแล้วไม่จ่ายชักดาบไหมครับ โอ้โหดาบก็สีเงินเพื่อนๆคนที่คิดว่าเป็นเงินแท้อีกแล้วล่ะสิครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ครับ <laughs> ก็ไม่ใช่ดิไม่ใช่เงินแท้ไงนี่ เฮ้ยสวยนะครับทั้งเงินทั้งทองแต่ผมรู้เลยว่าพวกเนี้ยนี่มันจะมันลอกแน่นอนแบบบางทีแบบ ขูดๆหน่อยอะ โดนขูดหน่อยหนึ่งมันก็น่าจะลอกแต่เก็บไว้ก่อนเอาไว้ให้ลูกเล่นก่อนสวยดีนะครับเฮ้ยเป็นดาบที่สวยมากนะครับอารมณ์เหมือนแบบหนังที่เราดูเป็นดาบของกษัตริย์อะไรอย่างนี้นึกออกไหมที่บางทีแบบเขาจะเอามาปึ๊บตัดผมมาเอามา แบบว่าอะไรนะผู้ร้ายเข้ามาป้องกันตัวหรือแบบเอาไว้แทงใครอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยนะครับเป็นดาบสีทองแบบเท่ๆเหมือนดาบของกษัตริย์อะไรประมาณนั้นนะครับสวยครับตัวนี้มันไม่ได้มีเล่นอะไรทำอะไรได้แค่สวยอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวทดสอบความคมหน่อย อุ้ย ตรงเนี้ยคือมันไม่ได้คมเหมือนมีดนะครับแต่ว่าเหมือนด้วยตัวการผลิตของเขาเห็นไหมครับมันจะเป็นพลาสติกที่ยื่นออกมาแหลมๆนิดนึงตรงนี้นะครับทำให้อาจจะรู้สึกมีความคล้ายๆเหมือนมันคมบ้างแต่ไม่ได้คมขนาดนั้นเจ็บไหมอุ้ยเจ็บเจ็บด้วยความที่พลาสติกมันแหลมตรงนี้นะครับเราอาจจะต้องเอาอะไรมาตัดมันหน่อยนึงนะครับมาเกาตรงนี้มันหน่อยนึงให้มันหายแหลมเพราะจริงๆแล้วอ่ะมันโค้งหรอกมันโค้งมนอย่างนี้หรอกนะครับมันแหลมตรงไอ้ตรงตัวพลาสติกที่เกินออกมาแค่นั้นเองนะครับจริงๆแล้วไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะครับเนี่ยเหมือนด้านข้างเนี่ย โดนไม่เจ็บบาดไม่ได้นะครับนี่บาดไม่ได้นะ เป็นดาบของเล่นเป็นพลาสติกเลยนี่พลาสติกเยอะๆเลย ดูตีโต๊ะไม่มีเสียงเลย <laughs> มือถือเมื่อกี้ยังดังกว่าอีก นี่แบบ เป็นพลาสติกแบบบางเบามากนะครับก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับเหลือแค่ตรงหัวเนี่ยเอาอาจจะกรรไกรตัดเล็บหรือกรรไกรตัดนิดนึงก็ได้แล้วนะอ่ะนี่ครับชิ้นที่2ของเราครับดาบ JD 9ยอด รู้ไม่เจอชิบนี่ สวยเน้นสวยอย่างเดียวผมว่าวางตั้งโชว์หลังห้องพอไม่ต้องไปเล่นหรอก <laughs> แหวนเรืองแสง ในชิ้นที่3นี้นะครับนี่คือแหวนเรืองแสงครับอันเนี้ยเขาขายชิ้นละ10 บาทนะครับแล้วมันมีสีให้เลือกตรงนี้เหมือนอย่างนี้ครับ red มันจะมีแบบสีขาวสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ยครับก็สีเขียวมีหลายสีเลยนะครับผมก็ลองสุ่มๆมาสักอันหนึ่งเพราะมันมีเยอะมากแล้วมันแบบอัน10 บาท10 บาท10 บาทแต่ซื้อมาหลายอันก็เดี๋ยวมันจะเกินงบผมตั้งไว้ว่าคลิปนี้งบ50 บาทพอชิ้นละ10 บาทให้มันได้ตามที่ต้องการจริงๆนะครับเราดูกันครับว่าเป็นยังไงครับแหวนเรืองแสงนะครับนี่ มาในหนึ่งกล่องมีแหวนโอ้ ก็คือเป็นตัวแหวนกับตัวไอ้แท่งเรืองแสงที่ต้องหักก่อนนะครับ ให้เราหักแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้โอ้โหเอาง่ายอย่างนี้เลยเหรอโอ้ผมนึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแบบที่ตัวแหวนเลยอุ้ยงามไส้แหวนเล็กเกินมันคือของเล่นเด็กใช่ไหมอุ้ยงามไส้ โอเคได้นิ้วก้อยยังใส่ไม่สุดเลย ไม่ <laughs> เป็นไรยังพอได้อย่างนี้อยู่โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันครับแหวนเรืองแสงต้องหักใช่ไหมอันนี้ต้องหัก หักปุ๊บ ตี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 แป๊บนึงให้มันทำงานนิดนึง โอเค ไปหักไปหักไปอึ๊บโอเคเรืองแสงแล้วทีนี้เราก็ใส่เข้าไปในนี้ครับกึ๊บกึ๊บเฮ้ยแล้วมันก็เกินเกินอย่างเงี้ยนะ จะตัดก็ไม่ได้นะตัดเดี๋ยวมันออกมา <laughs> อ่ะไม่เป็นไรก็เกินเกินอย่างนี้แหละแล้วก็ใส่ไปนะครับนี่ ยังไม่เห็นครับเดี๋ยวผมปิดไฟให้มืดให้ดูนะครับว่ามันเป็นแหวนเรืองแสงอะไรยังไงแบบไหนนี่ครับเอ้ามันเป็นสีแดงเหมือนกันอีกโต๊ะก็ดันสีแดงเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับแต่ดูเห็นไหมครับมันเรืองแสงนี่ นี่ที่มืด เรืองแสงยังสวยเลยนะครับประมาณนี้ครับ แค่นั้น แค่นั้นเลยครับใส่แค่นี้เองแค่เราแค่ใส่ให้มันเรืองแสงแค่นี้จบ10 บาท <laughs> ก็เป็นอันขำๆแล้วกันเล่นขำๆนะครับแหวนเรืองแสงนะครับตัวนี้ <laughs> เพราะซึ่งเอาจริงแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนได้สมมติว่าสารเรืองแสงนี้มันหมดแล้วเราเอาออกปุ๊บแล้วก็จะหาอะไรมาใส่ก็ได้เป็นแหวนใส่เป็นเอาตุ๊กตามาติดข้างบนเป็นอะไรตั้งโชว์ก็ได้แล้วแต่นะครับให้ลูกหลานของเราออกไปเล่นตามจินตนาการเขาได้เลยนะครับแต่ตั้งต้นมามันเป็นแหวนเรืองแสงแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคชิ้นที่3นะครับไปต่อ เลโก้สุ่มใช่แล้วครับชิ้นที่4ของเราเป็นเลโก้สุ่มครับทำไมผมรู้ว่าสุ่มรู้ไหมครับหน้ากล่องมันเป็นแบบแพ็คใหญ่ๆแล้วแบบไม่เจอรูปซ้ำกันเลยและข้างในก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นอะไรนะครับผมเลยลองดูว่าใช่หรือไม่เขาเขียนติดไว้ว่าห้ามแกะถ้าแกะดูปรับ10 เท่าผมเลยไม่กล้าแกะเดี๋ยวโดนจ่าย100 <laughs> นะครับหน้ากล่องตัวนี้ข้างหน้าเป็นบิ๊กแบร์ข้างหลังเป็นมาริโอเอ้ยบิ๊กแบร์หรือแบร์บิ๊กผมไม่เคยจำได้จริงๆเลยบิ๊กแบร์บิ๊กแล้วกันผมเรียกอย่างนี้อ่ะจะได้ทั้งบิ๊กทั้งบิ๊กแบร์และแบร์บิ๊กบิ๊กแบร์บิ๊กนะครับส่วนด้านนี้คือมาริโอมาดูกันครับว่าสิ่งที่ผมได้คืออะไรครับ ชึบเอ้ย ฮะ มันคือ เลโก้ลิงโก้เปล่าๆไม่ได้มีไม่มีตก ไม่มีแบบอ้าว อ๋อคือได้เปล่าๆอย่างนี้เลยแล้วเราก็ต้องคิดเองต่อเอง มันจะเป็นอย่างนี้ได้ไง ให้โดนเขาหลอกอีกแล้ว นี่ผมโดนหลอกแล้วใช่ไหม พอมาตัวเปล่าอย่างนี้ผมจะไปรู้ได้ยังไงผมจะไปต่อเป็นรูปอะไรได้ครับ มันเป็นลิงโก้ครับเป็นตัวเลโก้ที่ด้านข้างนี่ครับนี่มันเป็นตัวที่สามารถแบบใส่เชื่อมกันแบบนี้ได้นะครับคือ ใส่เข้าไปโอเค ข้อดีของแบบนี้ครับก็คือแน่นไม่หลุดต่อเป็นชั้นหนังง่ายแต่ข้อเสียก็คือเจ็บมือด้านข้างคือมันแหลมๆหมดเวลาเล่นต่อไปสักพักหนึ่งจะรู้สึกเจ็บมือแล้วก็ถ้าเกิดต่อผิดมันจะแกะยากหน่อยเฮ้ยตัวนี้ไม่ยากตัวนี้ลื่นหน่อยที่ผมเคยต่อเล็กๆเป็นเลโก้นาโนงั้นนะครับแล้วก็ข้างๆเป็นแบบเสียบอย่างเงี้ยโอ้ ถ้าต่อผิดนี่เรื่องใหญ่เลยแกะยากแล้วก็เจ็บมือด้วยนะครับ ไอ้พวกนี้ไม่ใช่แน่นอนถ้าจะได้ต่อตัวได้รูปขนาดนี้นะต้องซื้อสัก30กล่องได้มั้ง <laughs> ปรากฏว่าเราต้องทำด้วยตัวเองครับต้องคิดและต่อด้วยตัวเองว่าทำเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงครับเขาไม่ได้มีแบบมาให้นะครับอ่ะ โอเคได้ครับ พีระมิดครับโอ้ ใช้เวลาแป๊บเดียวผมสามารถสร้าง โบราณสถานได้สวยงามขนาดนี้ครับพีระมิดครับวู้ <laughs> รู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจไม่เป็นไรให้เพื่อนๆได้รู้ไว้นะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อที่เป็นกล่องแบบเนี้ยราคา10 บาทเนี่ยมันได้เป็นแบบนี้มันไม่ได้ต่อเป็นตัวนี้ได้นะครับจะได้แค่เป็นตัวเลโก้ลิงโก้พวกเล็กๆอย่างนี้เท่านั้นนะครับอยากต่อเป็นรูปอะไรต้องไปหาแบบแล้วมาต่อเอาเองนะครับงามไส้ <laughs> ไม่น่าล่ะก็ถึงห้ามแกะถ้าแกะจะรู้ความจริงหมด <laughs> ไม่เป็นไรก็มันก็10 บาทอะเนาะเราก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับ <laughs> โอ้โหคุยเจ็บกระดองใจไปดูชิ้นต่อไปดีกว่าครับชิ้นสุดท้ายในเมื่อเป็นชิ้นสุดท้ายมันต้องเป็นชิ้นที่เฟี้ยวที่สุดสิชิ้นนี้อุตส่าห์ไว้ที่4นึกว่าแบบจะเฟี้ยวรองลงมาไม่เลยครับ โดนเหมือนโดนหลอก <laughs> อ่ะไปดูชิ้นสุดท้ายดีกว่าครับไปเลย ปืนแครอทโบราณ นี่ครับในชิ้นที่5ของเราครับต้องบอกว่ามันเป็นอานิสงส์ของปืนแครอทที่ผมตามรีวิวตามเก็บสะสมมานานนะครับทำให้ตัวนี้รู้สึกเข้าตาแล้วก็จัดมาเลยนะครับอันนี้เป็นยังไงเนี่ยแบบ ยังไงอ่ะเปิดงานยิงยังไงเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลยนะครับก็คือเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันอารมณ์เหมือนปืนแครอทก็เลยจัดมาแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยอันนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับแค่นั้นโอ้โหมันเป็นตัวพลาสติกที่แบบค่อนข้างแบบโบราณมากเลยนะครับแบบราคา10 บาทเหมือนตามคนเล่นหน้าโรงเรียนประมาณนั้นนะครับเฮ้ยตรงนี้เปิดนิดนึงกลับไปกลับไปกลับไปโอเคยังได้อยู่นะครับ วิธีการใช้งาน คล้ายๆตัวพวกที่มันมีคัดปอกด้วยนะมีกระสุนข้างในมีตัวคัดปอกอย่างเงี้ยแต่มันวิธีการใช้ก็แปลกๆต้องลองดูนะครับผมยังพยายามดึงเล่นดูไม่ได้เลย เอามันไม่ดังอ่ะ มันต้องดึงแบบแก๊ปแล้วก็แบบ อ๋อต้องดึงค้างไว้ได้ก็ยิงโอเค ทีนี้ครับวิธีการเล่นอะไรอ่ะนี่คือหัวกระสุนเหรอเราต้องใส่ตรงไหนอ่ะ ใส่เข้าด้านหน้าเฉยๆนะเฮ้ยตัวปืนนี่ก็เปราะบางจริงเลยพร้อมที่จะแตกสลายทุกเมื่อ <laughs> อีกกลับไปก่อนกลับไปก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นพี่ ผมเพิ่งดึงทีเดียวเองอย่าเพิ่งโอเค มันเหมือนแบบว่ามันเป็นตัวเสียบล็อกเข้าอยู่นะครับถ้ามันเปิดแล้วก็กดล็อกเข้าไปแค่นั้นไม่มีอะไรนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูก่อนผมแกะตัวกระสุนเนี่ยมาก่อนนะครับ มันต้องหัวติดนี่ไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมมันมีหัวติดอยู่ หัวตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย เอาไว้ล็อกใช่ไหมให้มันอยู่แค่นี้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ใส่กระสุนข้างในเงี้ยนะเอ้ยงงจังแปลกๆดีนะครับอ่ะลองดู ตัวกระสุนก็ต้องแกะออกมาแยกเดียวๆอันนี้เป็น คอกไว้กระสุนจะได้ไม่กลิ้งไปโอเค อ่ะลองดูก่อน3นัดแล้วกันเพราะมันดูเหมือนจะใส่ได้หลายนัดอ่ะ1 2อ่ะเหมือนได้2นัดอ่ะใส่ที่หัวนะงี้ปึ๊บ โอเค เนี่ยใช่ป่ะอ่ะแล้วก็ลองดูครับมันเหนียวออกไปไหมเฮ้ยยังไม่ได้เหนียวออกเลยอย่าเพิ่งใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้โห อ๋อนี่ใส่นัดอย่างนี้เปล่าอ่ะลองดูฮึบอ่ะ ลองเหนียวไปดูนะครับ โอ้ ใช้ได้ครับ เอ้ย ก็แรงใช้ได้อยู่นะครับคล้ายๆว่าแบบ จริงๆมันไม่ต้องมีเหลืองๆนี้ก็ได้นะเราแค่ใส่ตรงหัวเนี่ยเราเล่นหัวนี้ก็พอแล้วนะครับดูนะ นี่ เนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งดีครับสนุกดีเหลืองๆเนี่ยผมว่าไม่ต้องไม่จำเป็นมันทำให้ เก็บยากขึ้นมาลกขึ้นมาเปล่าๆนะครับแค่ยิงตัวหัวแดงๆเนี่ยก็เพียงพอนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันน่าจะใช่เอาไว้ล็อกนี่แหละนะ เหมือนมันเขาตั้งใจทำติดมาให้มันได้เป็นอย่างนี้นะ เอาไว้แบบสำหรับเก็บอะไรงี้มั้งเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็อย่างนั้นนะครับซึ่งตอนเนี้ยไอ้หัวเนี่ยหายไปแล้วนะครับจากการดีดไปแล้วมันพุ่งชนกำแพงแล้วมันกระเด้งกลับมาแล้วก็หายไปเลยนะครับเจอหนึ่งอันอีกอันหนึ่งหาย ตามเจอประคบได้ครับโอเคเหมือนเดิมครับผมทดลองความแม่นนะครับนั่นคือเป้า3ตัวระยะห่างอยู่ประมาณ1เมตรมาดูกันครับว่าผมจะยิงโดนหรือไม่นะครับผมจะเล็งจากไหนได้เนี่ยเฮ้ยมีช่องเล็งด้วยอ่ะนี่แม่นไหมไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูนะครับอ่ะผมจะลองเล็งผ่านช่องเล็งดูแล้วกันนะครับมาดูกันครับนี่อ่ะดูนะถ้าผมเล็งผ่านช่องเล็งจะแม่นขนาดไหนนะ โอเคพร้อมครับ1 2 3เหมือนจะไม่โดนใช่ไหมผมมองทางนี้ก็มองไม่ทันแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงก้องของตัวเป้าของผมนะครับ โดนไหม เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะหรือว่าเพราะว่ามันเป็นหัวกระสุนที่เบาเกินไปเหรอไม่ได้ยินเสียงก้องเลย <laughs> อาจจะลองดูเป้าขวาบ้างอ่ะ ไม่โดนใช่ไหมมันสูงเกินไปนะครับ แสดงว่าต้องเล็งเผื่อถ้าเกิดว่าตัวนี้มันขึ้นสูงไปแสดงว่าเราต้องเล็งเผื่อลงนี่คือผมใช้การมองผ่านรูของกล้องเนี่ยเห็นไหม มันจะมองเห็นอยู่นะครับอ่ะผมเล็งเมื่อกี้ผมเล็งตรงพอดีผมลองเอาลงต่ำลงหน่อยเล็งประมาณที่ปลายเท้า ก็ไม่โดนอยู่ดี <laughs> แสดงว่าปืนเนี่ยต้องใช้สัญชาตญาณเล็งจากศูนย์เล็งไม่ได้นะครับ อ่ะเห็นสัญชาตญาณเลย โอ้โอ้มันโดดหรอกเนาะโดดแต่ที่หมายความว่าผมเล็งอย่างเงี้ยเวลายิงไปมันเหินขึ้นนะพูดง่ายๆต้องเล็งเผื่อลงล่างมากเลย อ่ะประมาณนี้พอโดนให้มันแค่พอโดนแบบบายใจแล้วนะครับนี่นะครับคือชิ้นที่5ของผมในวันนี้ครับแครอทกาวโบราณ ขวางไม่ได้อีกติดนิ้วโอ้ยเป็นยังไงบ้างครับของเล่น10 บาท5ชิ้นของเราในวันนี้ครับ <laughs> คือผมต้องบอกว่าถ้าเกิดจะซื้อของเล่น10 บาทพวกนี้อย่าคาดหวังเยอะเอาเป็นว่าแบบเอามาเล่นสนุกขำๆชั่วคราวแบบนั้นพอเล่นขำๆเหมือนมันอย่างเงี้ยจริงๆนะเอาไว้ประดับห้องซะมากกว่าผมก็คงหาที่วางไว้ตรงเนี้ยคงไม่ได้เอาไว้ใช้เล่นจริงอะไรอย่างงี้หรอกนะครับมันก็แบบ <laughs> เหมือนเล่นขำๆอ่ะคือเราอย่าไปคาดหวังมากอย่าไปคิดว่าแบบเฮ้ยของมันจะต้องคุณภาพสูงอยู่ใช้เล่นได้3 ปี 5 ปีขนาดนั้นนะครับเล่นขำๆเหมือนอย่างเงี้ยเอาแหวนนะมาดูเรื่องแสงสวยดีแสงหมดจบไปใส่เล่นๆหาตุ๊กตาติดอะไรก็ได้ไป create เอาอีกทีนะครับเป็นของ DIY ไปก็ได้แล้วแต่นะครับมันอย่างปืนเนี่ยก็เล่นได้เหมือนปืนแครอทธรรมดาเลยทั่วไปตัววัสดุมันอาจจะด้อยลงมานิดนึงแต่ก็เล่นได้จริงดึงออกมาเหนี่ยวออกไปแล้วก็กระสุนออกได้จริงก็โอเคแค่นี้ก็สนุกแล้วก็สามารถเล่นสนุกขำๆเล่นยิงเป้ายิงอะไรกับเพื่อนได้แล้วนะครับสรุปแล้วนะครับวิดีโอเนี้ยผมว่าอันเจ๋งที่สุดนะคืออันแรกสุดเลยที่ผมคิดว่าธรรมดานึกว่าแบบกดคลิปเสียงเลยไม่ได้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 อะไรประมาณนั้นนะครับไม่เลยครับปรากฏว่าแบบ ทำไมได้เยี่ยมมากมายเปิดไฟได้เนี่ยผมชอบตรงนี้มากๆเลยครับแบบ โอ้โหนี่ ชอบตรงนี้มากเลยนะครับแค่เปลืองฉากนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ เฮ้ยใครโทรมาฮัลโหลสวัสดีเพื่อนว่าไง นะครับนี่ครับคือของเล่น10 บาททั้ง5ชิ้นที่ผมเจอมาและเอามาบอกต่อเพื่อนๆนะครับแน่นอนครับว่าทุกวันนี้ร้าน10 บาทมันเยอะมากแล้วแบบบางทีเราจะซื้อทุกอันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆดูรีวิวของผมแล้วเพื่อนๆไปเจอที่ร้านจะได้รู้แบบอ๋อตัวเนี้ยมาเล่นแบบนี้จะซื้อมาเล่นดีไหม10 บาทของเราคุ้มค่าไหมที่จะซื้อมันมานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบจำกัดนะแต่ถ้าบางคนแบบมีไม่จำกัดเอาซื้อมาเถอะซื้อมาลองใช้เลยจะได้รู้ด้วยตัวเองนะครับไม่เป็นปัญหานี่แหละอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ต่อไปผมจะพยายามหามาเรื่อยๆแล้วกันถ้าเกิดพอไปร้าน10 บาทนี่เจอของเล่นอะไรที่มันน่าสนใจแบบนี้อีกจะเอามารีวิวให้ดูนะครับมันจะมีพวกแบบเซตทำอาหารพวกผลไม้ พวกแบบที่มันไม่รู้จะเอามารีวิวอะไรพวกนั้นผมก็จะไม่ได้เอามาแล้วกันนะครับเอาเป็นแบบเนี้ยที่แบบเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเขาห้ามแกะไม่รู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวผมจะมาให้ดูพวกปืนเนี่ยเล่นได้จริงไหมเล่นยิงไปเป็นยังไงมือถือเห็นไหมครับเอ้ยมันออกมาอย่างนี้อย่างนั้นอะไรประมาณนี้ผมจะเอาพวกนี้มาให้รีวิวแล้วกันนะครับโอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับไม่มีลิงก์สินค้านะตัวนี้ถ้าอยากได้ก็ไปดูที่ร้านทุกอย่าง10บาทร้านสตรอเบอรี่ครับร้านอะไรก็ได้ที่มา10บาทลองไปดูจะเจอคล้ายๆแบบนี้แหละนะโอเคครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ สรุปอันแรกสุดเฟี้ยวนะครับ คุยโทรศัพท์ต่อฮัลโหลเพื่อนว่าไง เฮ้ยไม่จบจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยพอแล้วเอาไม่จบเลยทีนี้ <laughs>